สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไลฟ์สดผ่าน TikTok ของเรานะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่ห้องครัวกับรสมือแม่นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมาชมกันผัดบวบด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะผัดบวบด้วยรสมือแม่นะคะ ของคุณครูติ้งนะคะ อย่าลืมนะคะเพจรสมือแม่ของเราเป็นเพจที่มีแต่ความอร่อยนะคะ ก็คือก๋วยจั๊บรสมือแม่ กระเพาะปลารสมือแม่ ก๋วยเตี๋ยวเรือรสมือแม่ แล้วก็ผัดไทยรสมือแม่นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทุกท่านจะสามารถปรุงได้เองในเวลาแค่ 5 นาทีก็ได้รับประทานแล้วนะคะ วันนี้ เพจรสมือแม่ของเราก็จะมาผัดบวบให้ทุกท่านได้รับประทานด้วยกันนะคะ น้องแตนมารับประทานด้วยกันนะคะ วันนี้คุณครูติ้งจะผัดบวบให้ดูนะคะ คุณตุ๊กตาเข้ามาเลยนะคะ มาไลฟ์ด้วยกันนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็อย่าลืมเข้ามาสั่งซื้อด้วยกันนะคะ ขอบคุณหัวใจนะคะ คุณศักดิ์ชัยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณอาเธอร์ ขอบคุณนะคะ ที่ส่งหัวใจให้นะคะ วันนี้เป็น หลังจากเลิกงานนะคะ เราก็มีอาหารอร่อยๆที่ วันนี้จะทำให้ทุกคนได้รับประทานนะคะ ก็คือผัดบวบของเรานะคะ นี่ผัดบวบสวยๆเลยนะคะ หั่นเฉียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ เราจะกินคลีนคลีน เราจะใส่ไข่ไก่กันนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่ยากนะคะ มีกระเทียม มีน้ำมันหอยแบบโลโซเดียมนะคะ แล้วก็มีเต้าเจี้ยวเล็กน้อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทุกท่านเข้ามา ร่วมชมไลฟ์ในวันนี้นะคะ หิวตัวไหนบอกมานะคะ ครูติ้งจะปรุงให้รับประทานทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณทุกหัวใจที่ส่งมาให้นะคะ แล้วสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวเรือ กระเพาะปลา หรือก๋วยจั๊บตอนนี้ก็3ถุงร้อยนะคะ ค่าส่งก็30 บาทนะคะ อยากทานตัวไหนสั่งมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแนน คุณพัชรพงศ์นะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดในวันนี้นะคะ วันนี้เราเริ่มโดยการเปิดแก๊สก่อนนะคะ เปิดแก๊สก่อนนะคะ เล็กน้อยใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะเราจะพยายามเน้นอาหารคลีนนะคะทำยังไงที่เราจะเอาน้ำมันเข้าไปในตัวน้อยที่สุดนะคะโดยใช้น้ำช่วยในการผัดนะคะใส่น้ำมันแค่พอให้ติดกระทะเล็กน้อยนะคะ ใครมีอยากได้สูตรอาหารอะไรก็สามารถบอกที่ครูติ้งได้เลยนะคะอยากทานอะไรบอกได้เลยนะคะเราจะประกอบอาหารให้ทุกท่านได้ชมและ รับประทานร่วมกันในไลฟ์สดผ่าน TikTok กันนะคะสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็บอกได้เลยค่ะหรืออยากให้ทำผลิตภัณฑ์ตัวไหนให้รับประทานก็บอกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาร่วมชมกันนะคะผ่าน TikTok นะคะ บอกกันนะคะบอกต่อๆกันนะคะว่าวันนี้มาดูคุณครูติ้งไลฟ์สดผ่าน TikTok กันค่ะเวลา 1 ทุ่มทุกวันนะคะเราก็จะใส่อันแรกเลยนะคะใส่กระเทียมนะคะเพิ่มความหอมให้กับอาหารที่เราปรุงนะคะ น้ำมันก็เล็กน้อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ คุณครูติ้งก็พยายามจะทำอาหารคลีนรับประทานนะคะเพราะว่าเราก็อายุขนาดนี้แล้วนะคะเราก็ไม่ต้องการโซเดียมอะไรมากมายเราก็จะเลือกซื้อน้ำปลาซื้อ หอยนางรมซื้อ ซอสต่างๆที่มันโลโซเดียมนะคะมันก็จะได้ไม่เป็นโทษต่อร่างกายของเราบางคนก็จะชอบใส่ไข่โกนนะคะทำไข่ให้สุกโกนนะคะ ตอนนี้ใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ ทำไข่ให้สุกก่อนพอสุกเสร็จแล้วเราขยี้นิดหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมนะคะ เข้ามาร่วมชมด้วยกันค่ะครูติ้งชอบทำอาหารค่ะทำทุกวันเลยนะคะถ้าตอนเช้าเสาร์อาทิตย์มีเวลาเราก็จะปรุงอาหารให้คนในครัวเรือนรับประทานนะคะแต่ถ้าเป็นตอนเย็นก็จะทำอาหารเบาๆคลีนๆกันนะคะตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันหอยแล้วนะคะน้ำมันหอยโลโซเดียมนะคะ เราก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ เต้าเจี้ยวเล็กน้อยนะคะเต้าเจี้ยวเล็กน้อยคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเขาเรียกว่าน้ำตาลอะไรนะคะน้ำตาลที่มัน อะไรนะมีแคลอรี่น้อยนะคะเราก็ปรุงให้เสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาของเราจะใส่บวบแล้วนะคะผัดบวบค่ะคุณ UFO นะคะผัดบวบใส่ไข่นะคะชอบไหมคะชอบรับประทานไหมคะนี่อาหารง่ายๆคลีนๆตอนเย็นนะคะเราก็จะใส่บวบลงไป ไม่ต้องทำมากนะคะกับข้าวตอนเย็นไม่ต้องทานเยอะนะคะเอาแค่พอรองท้องพออย่าทานเยอะตอนเย็นเดี๋ยวมันไม่ย่อยแล้วมันก็ทำให้เรานอนไม่หลับ พอใส่ บวบลงไปนะคะพอใส่บวบลงไปเราก็จะเติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ให้บวบมันได้สุกนะคะ เนี่ยเป็นอาหารง่ายๆนะคะสำหรับทุกคนในครอบครัวอย่าลืมนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์ในไลฟ์ผ่าน TikTok ของครูติ้งนะคะอย่าลืมส่งหัวใจส่งของขวัญให้ด้วยนะคะเราจะได้เสนอแต่สิ่งที่ดีๆต่อสุขภาพแล้วก็สิ่งที่ดีต่อชีวิตของเรานะคะหรือใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารในพื้นถิ่นสุรินทร์หรืออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเด็ก 5-6 ขวบมีปัญหาเกี่ยวกับเด็กปฐมวัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะเพราะว่าก็สามารถตอบคำถามได้นะคะเราอยู่กับเด็กๆมา30 กว่าปีเลยนะคะเราก็เลยสามารถที่จะตอบคำถามที่ผู้ปกครองหลายท่าน อาจจะไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะก็สามารถ ส่งคำถามมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ทำผัดบวบนะคะ คุณสนศรีพาลีนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืม กดหัวใจกดของขวัญให้ด้วยนะคะวันนี้เราผัดบวบให้ทุกท่านรับประทานนะคะแต่ถ้าทุกท่านอยากได้ผลิตภัณฑ์รสมือแม่ก็อย่าลืม โทรมาที่เบอร์ 0804646153 นะคะเรามีทั้งผัดไทยมีทั้งก๋วยจั๊บมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็กระเพาะปลานะคะเชิญเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณนัทนะคะเข้ามาร่วมแล้วนะคะชอบทำกับข้าวกันไหมคะ อันนี้ครูติ้งก็จะทำทุกวันเลยนะคะอันนี้เราได้1เมนูก็คือผัดบวบใส่ไข่นะคะ โอ้เป็นอาหารที่ทานง่ายทำง่ายด้วยนะคะแล้วก็ บางทีตอนเย็นนี้เรากินแต่กับข้าวเลยนะคะเราไม่กิน คาร์โบไฮเดรตคือเราไม่กินข้าวนะคะเรากินแต่กับเลยนะคะเราก็พยายามเน้นใส่โปรตีนจากอกไก่ก็ได้จากไข่ไก่ก็ได้นะคะใส่ลงไปจะเป็นไข่อย่างนี้ก็ได้หรือไข่ลวกไข่ต้มได้หมดค่ะแล้วแต่ทุกท่านชอบนะคะตามที่ ครูติ้งได้กินคลีนมา ร่วมจะ1เดือนนี้นะคะก็รู้สึกว่าโอ้โหสัดส่วนเราลดลงเลยนะคะไม่ต้องน้ำหนักลดนะคะสัดส่วนเราลดลงเราก็สามารถใส่เสื้อผ้าได้สวยงามขึ้นนะคะก็รู้สึกว่าดีมากเลยตอนนี้ก็พยายามหาสูตรอาหารที่มันคลีนเอามารับประทานนะคะ ทุกท่านสนใจอาหารคลีนอะไรก็ดูกับครูติ้งได้นะคะ วันนี้เราจะผัดบวบอย่างหนึ่งละอย่างหนึ่งแล้วนะคะ อีกอันหนึ่งเราจะทำไข่ อะไรนะ ไข่กะหล่ำปลีนะคะ ซึ่งเป็นอาหารคลีนซึ่งครูติ้งสามารถทานได้หมดเลยนะคะ คนเดียวเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยแล้วก็เพิ่มโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ เดี๋ยวพอสักหน่อยมาก่อนรับประทานอาหารก็อาจจะออกกำลังกายสัก 20 นาทีนะคะ 20 นาทีเราถึงจะ ทานอาหารนะคะ พักให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนาถยาเข้ามาร่วมรับชมไลฟ์แล้วนะคะ ติชมกันมาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะว่าชอบแบบไหน อ้าว ผัดบวบเรียบร้อยเลยนะคะ เทได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ นี่ทำง่ายด้วยแป๊บเดียวเสร็จนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะตามด้วย ทอดไข่ใส่ ผัดกะหล่ำปลีนะคะ ก็คือเราจะใช้เหมือนไอ้กระทะที่ทำไอ้ ไข่กระทะตอนเช้านะคะ เราก็จะตั้งลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันหยด2หยดก็พอนะคะ หยด2หยดพอนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะใส่ กะหล่ำปลีลงไปนะคะ กะหล่ำปลีล้างอะไรก็สะอาดเรียบร้อย หั่นฝอยอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นอาหารกินเล่นสำหรับเด็กๆวัยรุ่นนะคะ ป้าติ้งก็จะชอบทำให้หลานๆรับประทานนะคะ เราก็จะใส่ กะหล่ำปลีลงไปแล้วก็ให้มันร้อนก่อนนะคะ อยู่คอนโดเขาก็ ดูตามคุณครูติ้งแล้วก็ทำได้นะคะ พวกก๋วยเตี๋ยวเรือผัดไทย กระเพาะนี่ก็คือในห้องครัวของเรานะคะ อันนี้เป็น ผัดกะหล่ำปลีใส่ไข่นะคะ เด็กๆจะชอบเป็นของทานเล่นตอนเย็นได้เลยนะคะ เนี่ยพอกะหล่ำปลีสุกแล้ว เราก็จะใส่ไข่ลงไปตรงกลาง สวยไหมคะ นี่สวยมากเลยค่ะ สัก2ฟองนะคะ ให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วพอนี้มันก็จะสุกตรงกลาง เราก็เอาไปปรุงรสด้วยซอส เราก็รับประทาน อันนี้ถ้าเราอยากให้ไข่สุกนะคะ เราก็สามารถ พลิกได้นะคะ พลิกให้มันสุกทั้งสองด้าน ถ้าไม่ต้องการที่เป็นไข่ ลักษณะที่มันยังไม่ค่อยสุกนะคะ ไข่ลวกอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถพลิกเป็นสองด้านได้นะคะ นี่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่เด็กๆบางคนก็บอกว่าอยากได้เป็นไข่ข้นอย่างนี้ เราก็เทใส่จานแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ ตอนนี้วันนี้เราเมนูเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ รับชมการทำอาหารจากรสมือแม่โดยคุณครูติ้งนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าทุกท่านอยากได้ ก๋วยจั๊บ แล้วก็กระเพาะปลา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ผัดไทยอย่าลืมนะคะ สั่งมาได้จิ้มลิงก์ข้างบนได้เลยนะคะ มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ส่งมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีความสุขมากนะคะ ที่ได้ทำกับข้าว แล้วก็ชวนทุกท่านมาไลฟ์ดูไลฟ์สดด้วยกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ